ต่อกันที่กรณีที่แก๊งโจรนะครับซึ่งมีสมาชิกอยู่ที่ประมาณ 4 คนนี่นะครับได้ก่อเหตุขโมยนะครับสายไฟด้วยการตัดสายไฟบริเวณถนนพัทยามาบตาพุดนะครับก็จะเป็นเส้นมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 นั่นเองครับวิธีการของโจรแก๊งนี้เนี่ยนะครับโอ้โหเห็นบอกว่าลงไปนอนกับพื้นแล้วก็ลักลอบตัดสายไฟแล้วก็ใช้เงาของเสาไฟเนี่ยบังตัวเองแต่หารู้ไม่ว่ามันมีกล้องวงจรปิดในละแวกนั้นนะครับที่สามารถจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับกรณีดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับจับกุมแก๊งตัดสายไฟแรงสูงริมถนนมอเตอร์เวย์ได้ผู้ต้องหา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
4 คนโดยรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุบนถนนมอเตอร์เวย์มากกว่า 20 ครั้งมาแล้วครับ เรียกว่าก่อเหตุอย่างอุกอาจเลยทีเดียวเนี่ยฮะคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ที่ถนนมอเตอร์เวย์เส้นดังกล่าว
ค่ะ
เขาสามารถจับภาพเอาไว้ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวแล้วก็สามารถซูมเข้าไปได้ด้วยแม้ว่าโจรแก๊งนี้เนี่ยฮะสมาชิกบางคนจะใช้เงานะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีเงา
อา ใช่ค่ะ
นะครับของเสาไฟเขาก็ใช้เงาเนี่ยบังตัวเองแต่ปรากฏว่าก็เห็นวิธีการที่ค่อนข้างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการทุบนะครับหรือว่าการตัดนั่นเองครับนี่เป็นภาพที่คนร้ายกำลังเอาขวานทุบบ่อพักสายไฟทำไปก็หลบหลบซ่อนๆไปนะครับกลัวรถที่ขับผ่านไปผ่านมาบนถนนหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่าถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 จะเห็นนะครับซึ่งก็ได้เห็นภาพกลุ่มโจรเหล่านี้เนี่ยนอนลงไปกับพื้นถนนเลยทีเดียวส่วนเพื่อนก็แอบใช้เงาเสาไฟบังตัวเองเอาไว้ซึ่งไม่รู้ตัวกันเลยว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนขนาดไหนแต่พอทำไปทำมาได้สักพักหนึ่งไม่รู้นะครับว่าไหวตัว ว่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าก็เลยวางมือแล้วก็ปีนรั้วอาศัยช่วงที่ไม่มีรถวิ่งข้ามถนนไปทางป่าไร่มันสำปะหลังนะครับแต่ก็ยังมีจังหวะหลบๆซ่อนๆตามคันดินอยู่ถามว่าไปทำอะไรตรงนั้นพอซูมเข้าไปดูนะครับเนี่ยฮะเห็นภาพกำลังนำเอาสายไฟมาตัดนะฮะเรียกว่ากำลังตัดกันเลยทีเดียวเนี่ยฮะซูมเข้าไปจะได้ขนหนีไปง่ายๆนั่นเองครับคือถ้าเกิดว่าเอาสายไฟ แบบที่ไม่ได้ตัดมันก็อาจจะมีความยาวแล้วก็น้ำหนักมันอาจจะเยอะพอน้ำหนักมันเยอะเนี่ยก็อาจจะลำบากนะในการที่จะขโมยหรือว่าขนย้ายออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวนั่นเองครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้หนีกันจริงๆเพราะว่าตำรวจทางหลวงไปถึงแล้ววิ่งหนีเข้าไปทางป่าไร่มันสำปะหลังพลุบพลุบโผล่โผล่นะครับเหมือนที่เห็นในภาพเลยแล้วสุดท้ายก็เกมเรียกว่า
ค่ะ
game over นะครับถูกตำรวจทางหลวงจับกุมตัวได้1คนในที่เกิดเหตุชื่อว่านายธนันชัยพร้อมด้วยของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้นั่นเองครับเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้ ก่อนที่ตำรวจจะตามไปจับกุมอีก 3 คน รวมของกลางก็คือมีรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ค่ะ
มีสายไฟความยาวประมาณ 2.5 เมตรจำนวน 1 เส้น และก็ความยาว 1.5 เมตร อีกจำนวน 1 เส้น นอกจากนี้ยังมีครีมตัดสายไฟ มีขวาน มีไฟฉาย มีท่อนเหล็ก มีถุงกระสอบ และกระเป๋าเป้อีกด้วยนั่นเองครับนี่เป็นอีกหนึ่งช่วงนะครับที่ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้ โอ้โห ในมือเนี่ยก็มีของกลางเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุค่อนข้างชัดเจน
อืม ค่ะ ใช
เนี่ยฮะคือจะเห็นว่าเขาใช้เงาดำๆนะของเสาไฟ
่
ของบ่อนี้นี่นะครับในการที่จะอำพรางตัวเองเอาไว้นะครับมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งแต่ภาพเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนก็ไม่สามารถที่จะนะครับเขาเรียกว่านะฮะคือใช้เงาบังก็ตามก็หลบไม่ได้นั่นเองครับ โดยผู้ต้องหายอมรับแต่โดยดีนะครับว่าได้มีการนัดแนะแบ่งงานกันทำแบบนี้และก็เคยเข้ามาลักตัดสายไฟมากกว่า 20 ครั้งแล้วนะครับซึ่งข้อมูลการสืบสวนยังพบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เป็นเครือญาติกันนี่แหละอย่างที่บอกผู้ต้องหามีสมาชิกประมาณ
ค่ะ
4 คนนี่นะครับเป็นเครือญาติกันพอตระเวนลักสายไฟเสร็จนี่นะครับก็นำไปขายแล้วก็นำเงินมาแบ่งกันแล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปเล่นพนันออนไลน์
อืม
เรียกว่าผีพนันเข้าสิงก็ว่าได้แล้วก็รวมไปถึงใช้จ่ายทั่วๆไปนะครับซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการขยายผลสืบสวนเพิ่มเติมว่ายังมีใครเกี่ยวข้องนะครับกับการก่อเหตุในครั้งนี้อีกหรือไม่นั่นเองครับ
ช่วงนี้ก็จับกันบ่อยเรื่องของการลักขโมยนะคะสายไฟนะคุณอั้นแล้วก็เอาเขาเรียกว่าขดลวดด้านในเนี่ยไปขายมันก็ได้ราคาในการชั่งน้ำหนักนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมนี่แจ้งเตือนไว้เลยให้เป็นอุทาหรณ์นะคือบางทีไปตัดเนี่ยบางทีสายไฟมันก็ยังมีไฟอยู่ไงคุณอั้นอันตรายถึงชีวิตก็มีเหมือนกันก่อนหน้านี้นะคะคือโดนไฟช็อตไฟดูดกันมาอันตรายมากๆแล้วก็คือถ้าไม่โดนไฟช็อตก็โดนจับแบบเนี้ยเนี่ยให้ชมไว้เป็นตัวอย่างเลยเนี่ยหลายคนมากนะคะนะที่โดนจับไปแบบนี้แล้วก็จับกันบ่อยด้วยสำหรับช่วงนี้
ครับจริงๆก็ไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดว่ามันมีกระแสไฟฟ้าแล้วก็เป็นอะไรขึ้นมานี่นะครับก็อาจจะตายในจุดเกิดเหตุได้แล้วก็ที่สำคัญเลยมันก็คือผิดกฎหมายเราก็ยังพบว่านะครับยังคงมีขบวนการลักษณะนี้นะครับในการก่อเหตุเรื่อยๆแล้วเราก็นำเสนอข่าวกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยฮะก็เป็นวิธีการจริงๆก็ไม่อยากที่จะเป็นการนะครับ
ใช่
ชี้โพรงให้กระรอก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหลายคนที่เป็นมิจฉาชีพนะครับเห็นแล้วอยากจะไปทำแบบนี้อันนี้ไม่แนะนำนะครับอย่างที่บอกเลยผิดกฎหมายนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เข้าคุกเข้าตารางกันไปนั่นเองครับ